แม่ปโอนผมเมียบาท แซมไซคุณาคุณา
พยายามใส่ทางใด พยายามพยายามใส่ทางใด
อะไร
อ่าวันนี้วันที่เจ็ดครับเช้าวันที่เจ็ดสายๆวันนี้เราจะออกเดินทางไป บ้านนี้ยังก็ บ้านสำโรง ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองครับแห่บ่ายสอง
ทองนำทอง
ก่อนหาโมงแรง
อาคองไหลนอง ลัง อันนี้มันนี่ซุปตาของเฮากับสิพากันไปทั้งหมดนะครับ มีหลายมีหลายตำแหน่งครับ หนึ่งซุปตาสองมหาเทพสามมหายาน
ห่วยคือหลายเด้
เอาหลายดิ
จำแนกเป็นแต่ละประเภทเด้
หลายต้องแบ่งแยกแบ่งแยก ไงเยอะบางที
พ่อ พ่อใหญ่แหม่มเป็นหัวหน้าแก๊งดิบ่เนี่ย
แม่นครับผมผมไม่ได้อยู่แผนกเทพครับ
อืม ผมเป็นหัวหน้า
ผมอยู่แผนก อ่าศรีธัญญา
อืม
ศรีมหาโพธิ์และก็ศรีหาเหตุ
อืมสี่ห้าเฮ็ดโอ้ยเจ้าก็ได้
อ้าวตระกูลศรีเนาะ
อืม เอาถามโซเฟอร์เป็นไดนอนบ้านพักสาวน้อยขึ้นแรกเป็นได
ฝันบ่ฝันบ่
พ่อใหญ่แหม่มพ่อใหญ่แหม่มเฮ็ดหยังบ่
ก็
ฝันบ่
ไอ้บ่บ่ฝันครับมัน
บ่ฝันติ
ครับ พวงหลับพวงตื่น
โอ้คือว่าน่ะเนาะมันบ่ทันได้ชินเนาะ
ครับ
มาอยู่ใหม่
แต่ว่ามันนอนคืนแรกอะ มีพอแล้วก็
รับบ่โกนบ่ พ่อโกนบ่
บ่บ่ได้ยินเลยครับ
บ่โกนพ่อบ่โกน
เป็นพ่อคน แล้วก็เห็น
เพราะว่า พอสินอนในห้องนะพอบ่ได้นอนในโกนมาเลย
เอ้
ตัวเห็นเราลูกสามสี่เดีย
ย
ลูกเหี่ยวแล้วเบาหวาน
แล้วเราลุกไปยัง
อย่าเอ้ย
โอ้ยหาลางเที่ยเราเป็นบ้านอนก็มีเด้หาเราร้อนเนาะ
ลูกเหี่ยวเบิดมือแล้วเบาหวานเนาะ
ละเมอเนาะ
เฮ็ดจังได๋
นี่ว่าว่าที่มันมาขึ้นละสามละสี่เนี่ยบ่ครับ
เออเอ้ยเราขึ้นละสามละสี่ดิ
แม่นนี่แหล้วลูกเหี่ยวเนี่ย
เฮ็ดหยังเนี่ย
นะ
เฮ้ยปานผู้เบาว่ะ
ลูกเหี่ยวนะครับ
ว่ามันแข็งแรงว่าแม่นติลูกเหี่ยวพี่น้องเป็นเบาหวานมานะโอ้ยขึ้นละสามละสี่ไปนะ
เบาหวานสแต็ก
โอ้ยฟังที่แรกก็เงิน วันได้แท้วะ
เบาหวานมีสองมีสองเบาเด้อมีสองเบาได้เบีย
ครับ มีมีอะไรนะครับ
เบาแหงกับเบาหนัก
เบาแห้งเป็นไดครับ
แบบอะไรเนาะ
เบาแหงก็จ้อยแข็งแรงยังเป็นเบาหวานอยู่เขาจะเอิ้นว่าเบาหวานแห้ง
อืม
เบาหวานแห้ง
เบาหนักนี่หมายความว่าไงจักสิเบาจักสิหนัก
อ้วนก็บอกเมื่อเบียดเลย
โอ้
มันก็มามัน นั่นล่ะเบาหนัก
ปวด ปวดแบบเบาวิวเลย
เออมาแข่งเส้น
อืม
เดี๋ยวมันอัตตะคินโมเดี๋ยวมันเจอขึ้นนะเขาแบกเม่
อืมเดี๋ยวจะเจอแบล็กเมย์เดี๋ยวจะเอาขึ้นเลย
เขาแบกเม่ไว้หลายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ตอนนี้มันเมียนมาอยู่ในเฟียเท่าดอก เมียสองแม่โอ้
อืม
หลายครับ
เอา ขายกันปะเนี่ย
แข่งเส้นมันเนี่ย
อืม
มาคือลิงเนี่ย เนี่ยยังมีอะไรเถอะ
อืม ค่าลมเป็นตอรูปร่อเป็นร่องเด้เพราะยังแหม่มรูปร่อเพราะเมียบ่หลายคือเขาเนาะ
เออสบายเนาะ
แต่ว่าห่างไปบ้านได้ เว้าถึงบ้านนั้นได้อล่ะ
บ่มีบ่มีบ่มี
เอฟซี
อืม
พอเท่าไหร่นะครับ
พี่น้องหลายซื้อ
เอฟ ซี เอฟ ซี พี่น้องหลาย
มือเมื่อวานนั่นผู้หนึงมันกับว่าเอื้อนใส่
บ่แม่นเอฟ ซี
อืม
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นพี่น้องหลาย
หกสิบกว่านะครับ
อืม
พี่น้องหลาย ทางบ้านว่านใหญ่แล้วว่าโอ้แม่มักม่วนว่าซั่นเอา เอฟ ซี มือแซกว่าซั่นเอา
เอฟ ซีมือแซก
ครับ
โอ้ย
โอ้โหเอ
เพิ่นมามาเพิ่นมาควงอยู่ข้างหลังครับ
้ย บ่แม่นบ่ได้ยินได้ยิน เอฟ ซี ย้อนอันเป็ดออกมาติเนาะอันเป็ดเป็ดเป็ด
แม่นี่นี่บ่เห็นบ่เห็นนี่
แม่ครับเพิ่นมาเห็น
ตามันสิเบิ่งแต่สาวๆนี่มันบ่เบิ่งดอกเบิ่งห้ลังนั่น
เอ ยบ่แม่นดอก
เมียมักเมียมักเพิ่นมาฮอกบอกอยู่ครับ
เออนั่นเห็นบ่นั่น
แม่มักแม่จ้างเด้
หลักฐานหลักฐานนี่
พยานพยานไว้หลักฐาน
เออพระเข่ง บางเบียร์เห็นอยู่
ครับ
เอฟ ซี มาหาควักปั๊บปั๊บ
อืม
ครับ
ใส่สินพร้อมเด้
ใส่ซีนพร้อม
ครับ
อืม
ใส่สินมากเลย
เฮียน เฮียนข้างบ้านล่ะ
แม่มักปะติ
แกมาแข้งโอ้ยติดต่อมือคีย์บอร์ดได้แน่วะ
เอ้าห่วยกูไว้มาทางพี่เนาะมาดิเนาะ
ทนายครับโอ้ เอฟ ซีแล้วไดบุ
เออ
พวกมือบับบับเนี่ย โอ้ยก็เลยเสยแต่ตัวกับกับบ่าวเบียร์ก็เสยตัวเนาะเฮ็ดหน้างงเลยเนาะ
เมียมักเมียมัก
ยืนหน้างงครับฝากพี่น้องไว้นะครับช่องเอฟ
ครับ
ซี ครับช่องมันเปิดมันเปิดไม่ครับ อาจารย์โอ Official
โอ้เสี่ยว เสี่ยวคักสิวะ
เดี๋ยวมือได้ว่างๆสิพา ไปหาขุดหนูอยู่บ้านเราอยู่คือสิได้วิวหลาย หาลูกน้องบ่ได้
คอน คอนคอนเทนต์คนคนหนูครับ
เออแม่นหาลูกน้องบ่ได้
มา เอาว่างๆยังจะไปคน
ว่าสิอาศัย
ผมก็อยากปลาบอกอยู่อยู่ป่าบักสีดาโอ้ยหลายครับ
ว่าสิอาศัยผู้มีแห้งแน่มันก็ไปหาแต่สีเขาทางใดก็มี
นานอย่าเว้าจังซั่นอย่าเว้าจังซั่น
อิหยัง โอ้ซ่องโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นแนวนั้น สีไม่หลายสีเด้อครับ ซีรีส์
ซีวี
โอ้เขาจะเอาไปลงใส่ร้านอาหารบ่
เอามื้อนี้พร้อม ม่วน
เมื่อเมื่อนี้ไปไปไปบ้านไหนครับ
เสด็จเรือ ไปน้ำพองน้ำพอง บ้านสำโรงตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพอง
ลำพองอ๋อผู้ใดเป็น เอฟ ซี มือคีย์บอร์ดเนาะครับ อย่ามาติดต่อมือแซกเด้อครับเด้อติดต่อกันเองครับผม ผมบ่เกี่ยวเด้ครับ เมื่อมันว่ากวักมือบับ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 โอ้ยเฮาละดีใจเพิ่น
นี่
บ้าวเบียร์ก็ยืนหัวขวน อีพอ เอฟ ซี มาหาว่าซั่น ติดต่อมือคีย์บอร์ดให้แน่ล่ะว่าซั่นว้าย
ว้ายวางสั่นเนาะ โอ้ยพ่อแม่มใช้ใช้อ่ำอีหลีว่ะ
ดีนะ
ครับ
ดีแล้วบ่ลวงไปมือกีตาร์นะ
ครับ
อืม
มือกีตาร์ผู้สาวผู้สาวตาย
มันมันบ่ใช่เด้ มาผ่านพอนี่มันบ่แม่นนะ มักกันก็ติดต่อกันเอาเองอย่ามาควักมือใส่มือแสกตัวไว้มันบ่ใช่เด้อครับอีดีครับ
อืม
อันนี้มันมันงงเลยนะ
ครับศูนย์เลย
เออมันศูนย์อุตส่าห์ดีใจเนาะโอ้มาหากูแล้ว เอฟ ซี ว่ะ
อีพอแล้วสิชอบกัน
เออ
ปัดปฏิว่า
ว่าสิว่า เออว่าว่าเจ้าของคักแล้วเนาะโอ้สาวมาหาล่ะกูมื้อนี้
บ่ได้แท้บ่ได้ถามหาเจ้าของซ้ำ
เอ้ย
โอ้ยบ่ถามหาผู้อื่นนำติ
ดีใจคัก ติดต่อมือคีย์บอร์ดให้แน่แล้วว่าซั่น
ภาคเอ้ ย
จบเลย
หน้าลาบ่บัดนี้
แต่ว่าเสยแล้วก็ เบ้าเบียร์กับหัวขวนผู้นึงก็
ครับ เด็กเด็กหัวควนกันเมื่อวาน
หัวขวนจนตาดิบตารอเนาะโอ้ตายว่ะ หันหลังให้ควักอยู่ข้างหลังอยู่บับบับอยู่นะว่ามันสิว่าอิหยังเนาะ
ครับ
ฮะ หันหลังให้
เอาว่าไม่ได้ไม่ได้ฝากเพลงนะครับวันนี้ น้ำบ่ออกไหมอยากฟังไหมอยากฟังอยากฟังให้ห้าพี่น้อง
เพลง โอ้เพลงฝากเพลงนะ
ฝากพี่น้องนะ
ฝากเพลงในซองนะครับหลายเพลงอยู่ดีครับเพลงแต่งออกมาจากก้นบึกของหัวใจเลย
เออเอา เอาเพลงดังก็มูยอดวิวหลายก็มูนี่ไหมน้ำบ่ออกบอกไอ้นี่ไหม
ยอดวิวหลาย ยอดวิวสามร้อยครับ
สามร้อย
มีสามเพลงครับ
ผ่านไปสามปีตี
สองปี
สองปี
เพลงหนึ่งกับมือกีตาร์แล้วมักมักเพลงแรกเพลงนั้น
เพลงเพลงอย่างครับ
เมียเฮาหรือเมียไทยบ้าน
<laughs> ครับเพื่อเพื่อชีวิตบ่ครับ
ผลงานมันสุด แม่นครับ
เพื่อชีวิต เพื่อเพื่อชีวิตจันตังตี
แง่ จันตัง เมียเฮาหรือเมียไทยบ้านมักหลาย
อืม
เพลงที่สองนี่น้ำบ่ออกบอกไอ้ครับ
อืม
น้ำบ่ออกบอกไอ้ แห้งอย่างเดียวมันเถอะ
เพลงอ่ะจึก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 จ
ไอ้จึกจึกจึกเลยึ
กเออเอาเอาจังไหนนะจังไหนนะจังไหนนะ
ว่าเปลี่ยนสิเปลี่ยนเนี่ยไม่อยู่ สิมีไอ้มีตาบตาบน้ำ
ตาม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 
จึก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 มันมันมันบ่เลิกไง เอาเอาเอาบ่เลิกก็เอา
เขาเขาออกทางพระไปก่อน
ใส่ใส่
ท่าพระ เออว่าไปสมัยสมัย
น้ำมัน น้ำมันไม่ต้องเติมกันได้มั้ย
ครับ
เพราะว่าเหลือเฟืออยู่เพราะว่ามันว่านหนึ่งแค่นิดเดียว
ครับ รถไปขีดหรือ
พอดีละครับ
น้ำมันเครื่องหลักๆคือเครื่องปั่นเลยแต่ว่ามันก็
อ๋อ
เต็มถังนะมันจะได้อยู่ประมาณเกือบสามงาน ถ้าบ่หนักปานใดอืม
อันนี้อันนี้ความรู้เนาะน้ำมันรถแฮนบ่นี่
แม่นครับน้ำมันเครื่องปั่น
โอ้สาระหลายแต่ว่าส่งอยู่เนี่ย <laughs> สาระล้วนๆพี่น้องครับโอ้ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ
โอเคครับเอาพร้อมเดินทางมานี่จวดครับเดี๋ยวอีก
ครับ ไปให้กำลังใจกันนะเนี่ยครับ
เอ่อไปพ้อกันเดี๋ยวอำเภอน้ำพองครับผมสวัสดีครับ
ครับผม